คือ อยากให้ทำความเข้าใจตามความเป็นจริงว่า เวลาเราใช้คำว่า พวกเราเนี่ย เป็นพุทธแท้ เป็นพุทธวจนะเป็นของแท้เนี่ยผมอยากให้พิจารณาคำนี้นะว่าศาสนาพุทธเนี่ยบนโลกนะครับ มี200กว่านิกาย แล้วเราไปถามเถอะ ทุกคนที่ศึกษาแต่นิกายเขาก็บอกว่าของเขาของแท้ทั้งหมดนะครับ การที่เราไปตะแบงว่าของฉันของแท้ของแท้ของแท้มันก็ไม่ต่างกับที่เราไปประกาศว่าฉันน่ะคนดีพวกคนอื่นน่ะที่ไม่ใช่พวกฉันน่ะเลวครับ คือมันเป็นคล้ายๆวาจาของอสัปบุรุษนะครับ การที่เราไปตะแบงว่าของฉันของแท้ของฉันของแท้ฉันผู้แท้มันคือมันไม่เป็นประโยชน์นะครับมีแต่จะสร้างเขาเรียกว่าความขัดแย้งความวิวาทเหมือนเวลาเราไปคุยธรรมะกับคนอื่นนะครับ งั้นเราต้องพยายามคุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับอย่าไปตะแบงว่าฉันแท้ฉันแท้อย่างเดียวเนี่ยคนบอกว่า คนศาสนาหมายถึงว่านิกายอื่น200กว่านิกายทั่วโลกเขาก็บอกว่าของเขาของแท้ครับไม่มีใครเขาบอกว่าของตัวเองเป็นของปลอมแน่นอน นะครับ แล้ว พระไตรปิฎกที่เราใช้ทุกวันเนี่ย3เล่มเนี่ยวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกเนี่ย ถ้าในโลกเนี่ยเขาถือว่าเป็นนิกายเถรวาท เขาบอกของเราเป็นเถรวาทแล้วเถรวาทเนี่ยเป็นพุทธชนกลุ่มน้อยในโลกนะครับ พุทธศาสนาเนี่ยที่เป็นชนกลุ่มใหญ่ในโลกเนี่ยคือมหายานนะครับไม่ใช่เถรวาท เราเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับที่ใช้ปิฎก3เล่มเนี่ย นะครับเพราะการที่เราไปตะแบงว่าของฉันของแท้ฉันของแท้ของเธอของปลอมเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์เลยต่อการเขาเรียกว่า คุยธรรมะกับผู้อื่น นะครับอย่างที่ผมบอกไม่มีใครเขาบอกว่าตัวเองเป็นของปลอมหรอกครับ200กว่านิกายเขาก็บอกเขาของแท้ทุกอัน อันนี้คือมุมแง่มุมหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เห็นเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือผมก็คือเห็นว่าหลายคนเนี่ยพอมาศึกษาพุทธวจนะเนี่ยพยายามแบบจะตะแบงตลอดว่าฉันของแท้ฉันของแท้อย่างเงี้ย ก็อยากให้เห็นแง่มุมความเป็นจริงว่า200กว่านิกายทั่วโลกอ่ะไม่มีใครบอกหรอกครับว่าตัวเองเป็นของปลอมอ่ะเขาก็เข้าใจว่าเขาเป็นของแท้กันหมด นะครับไม่งั้นมันก็จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนความคิดเห็นทางการเมืองครับ เราเชียร์พรรคไหนเราก็บอกว่าพรรคนั้นแหละดีอีกตกฝ่ายตรงข้ามมาเลวมันไม่ต่างกันถูกไหมครับ คนเชียร์รัฐบาลก็อวยรัฐบาล ถูกไหมใครมาด่ารัฐบาลก็จะเกลียดฝั่งที่มาด่ามันก็เป็นแค่อคติสี่ถูกไหมครับ เป็นรักเกิดจากเกลียดเกลียดเกิดจากรักรักเกิดจากรักเกลียดเกิดจากเกลียดแค่เนี้ย คือมันไม่ได้เป็นอริยสัจจะไม่ได้เป็นความจริงอะไรเลยถูกไหมครับคือเราอาศัยอำนาจกิเลสในการเข้ามาคุยธรรมะถูกไหม และอีกจุดหนึ่งก็คือ คนที่ผ่านการภาวนากายภาวนาศีลภาวนาจิตภาวนาปัญญาเนี่ย ถามว่าจิตใจเนี่ยมันต้องกว้างขึ้นหรือมันต้องแคบลงครับ ถูกไหมครับ จิตใจมันต้องกว้างพระศาสดาอุปมากว้างดุจแม่น้ำคงคาครับ ใช่ไหมครับขนาดโจรมาเลื่อยแข้งเลื่อยขายังไม่มีโทสะเลย ใช่ไหมครับมันต้องกว้างใช่ไหมแต่ถ้าเราศึกษาธรรมะแล้วจิตใจเราคับแคบคับแคบจนขนาดว่า ไม่ต้องการที่จะรับฟังความเห็นของผู้อื่นเลยที่คิดไม่เหมือนฉันเนี่ย เราก็ลอง พิจารณาด้วยปัญญาดูมันใช่ไหม มันใช่ลักษณะจิตใจของคนที่ศึกษาธรรมะหรือเปล่า ถูกไหมครับ ใช่ไหมก็คือบางทีอ่ะผมไม่สังเกตนะ ปุถุชนน่ะ เขาเวลาเขาอยู่ในสังคมเนี่ยเขาไม่มีปัญหานะ กับคนรอบตัวปุถุชนที่เขาพอมีปัญญาพอมีสติปัญญาถูกไหมครับแต่ทำไมบางที คนที่ชื่อว่าศึกษาธรรมะบอกศึกษาธรรมะแท้มีปัญหาไปหมดมีปัญหากับพ่อมีปัญหากับแม่มีปัญหากับลูกมีปัญหากับคนข้างบ้าน มีปัญหากับเพื่อนที่คบกันมาตั้ง20ปีเพราะเพียงแค่ว่าเขาไม่เชื่อเราว่าเราศึกษาของแท้แค่เนี้ย แต่จิตใจเราคับแคบถึงขนาดว่าอยู่กับเขาไม่ได้คุยเขาไม่ได้แล้ว ถูกไหมครับอันนี้ให้ตั้งเป็นข้อสังเกตถูกไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็คือให้เห็นแง่มุมผมเอ้ยครอบครัวอื่นบางทีเขาไม่เห็นมีปัญหาเลยนะแล้วทำไมเราเจอปัญหาว่าอุ้ยครอบครัวเนี้ยพอมาศึกษาพุทธวจนะที่แบบแตกกันเลยถูกไหมครับ กลายเป็นว่าแบบเอ้ย จิตใจมันคับแคบลงหรือเปล่าแทนที่จะเปิดกว้างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระศาสดาก็บอกว่า เราเนี่ยอยู่ในสังคมอยู่ในโลกเนี่ยก็ต้องอยู่ร่วมกับทั้งคนพาลและบัณฑิตนั่นแหละ ก็ต้องมีสติคุ้มครองตนในทุกเมื่อถูกไหมครับไม่ว่าจะอยู่คนพาลกับบัณฑิต ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งคือให้เราเข้าใจธรรมชาติความเป็นจริง ว่าไอ้การไปตะแบงว่าชั้นของได้ของแท้เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับเขาก็ถือว่าของเขาอะแท้หมดนั่นแหละ200กว่านิกายทั่วโลกแล้วเราเป็นชนกลุ่มน้อยด้วยซ้ำนะครับในบรรดา พุทธศาสนิกชนเถรวาทเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ มหายานเขาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับในโลกพูดถึงในโลกนะครับถึงแม้ว่าในประเทศไทยเถรวาทจะดูเยอะ นะครับแต่ถ้าเทียบทั่วโลกแล้วเราเป็นชนกลุ่มน้อยด้วยซ้ำ เนาะอันนี้ให้พิจารณาแง่มุมหนึ่งก่อนที่จะเริ่มครับวันเดย์ครับ